สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่าน พบข้อกันอีกแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาหาเขียดกะ ถึงเวลา สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าพากันมาเช้านี่ก็ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมถือน้ำมากิน หาไปหามาแบบนี้คอแห้งเมื่อย รู้สึกหิวน้ำพี่น้อง สิพากันเมื่อ หาเขียดก็ได้อยู่สองโค้งเนาะพี่น้อง สิว่าโค้งยังสิว่าเนาะบ่แม่นโค้งทางนะพี่น้องโค้งห้วย บ้านเฮา บ้านเฮานี่เวลามัน เวลามันโง่นี่เขาสิเอิ้นว่าโค้งเนาะ หาได้โค้งหนึ่ง แล้วก็โค้งที่สอง โค้งที่สามนี่บ่มีเนาะ ตัวนี้มาฮอดโค้งที่สี่พี่น้อง โค้งที่สี่ ลงไปเรื่อยๆนี่เนาะโค้งที่สี่ โค้งที่ห้าก็สิพากันเมื่อหลัดเมื่อ ตอนนี้เฮาก็อยู่ซึ่ง นี่แหละเนาะพี่น้องลุ่มวัดลงมาสะเลียงกับวัดตอนนี้ ถ้าแม่นว่าเฮาย่างขึ้นไปนี่ก็สิเสิงซอยเฮือนนั่น เข้าปลาเมาเนาะ นี่หลัดหลัดขึ้นไปนี่สิเป็น ซอยเฮือนปลาเมา เมื่อนี้พากันหาบ่อไก่กะ เป็นไปตามความคิดอยู่เนาะพี่น้องว่าหาบ่อไก่มันสิเมื่อย ว่าเรียวเมื่อยมาว่ารู้สึกหิวน้ำ ได้ว่า พากันลืมหายน้ำว่าซะปอ ไปเด้อไปเด้อ มาเด้อ หาตัวไหน แม่กิ่งกับสาวจอยยังอยู่โค้งอยู่พี่น้องนะสิตามไปเบิ่งก่อน โค้งที่สาม ว่ามันบ่มีก็มีอยู่บ่ซะ สะ Sาว แพง ย่างมาก่อน ยังมีอยู่บ่ดอนน้อยๆนะ
เฮ็ดยัง
นั่นโอ้ยนั่นทำไม ทำไม
สวิงเราไปปบเอาไปปบไปแหละ
โอ้
หนักของหมอกอยู่นะ เออนะหันแล้ว
ทำไม
เอ้าเอ้าเขียนน้อยวะ
อืมโอ้
โอ้ยได้ครับโอ้ย
หลาย
อ่าสบายดีทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีจอยสบายดีพี่น้อง เขียนละลาย
ซุมเฮาหาสามโค้งเนาะ สามโค้งพออ้อมแล้วได้พี่น้อง
เออหามึง
โอ้ย
ทำหา
เขียดนะเฮ้ยจอย
เห็นแล้วทำมา
อ่ะหยัดใจเอาเขียดก่อนจะเข้าไป
เขียดเงาติ เขียดน้อยตามหนา
เป็นประเด็น โอ้ยเนาะอยู่อยู่ห้องไข้เนาะอยู่แดดตาแดด
เขียดน้อยม่วนมวน น่ะเอ้ยแตกแซว สวิงอยู่ใช่เนาะ
สวิงผู้เด้ไปปลาไว้อยู่หาตัวผู้
มาชีวิตนะมาดัด
มันบ่มีบ่อนหาเขียดโม่แล้วก็ผู้แลย่างไปถ่าอยู่
ฮ่าไปอีกเลย เขียดน้อย
แม่กิ่งกับสาวจ่อยถือเสียมนะพี่น้องก็สิขวัดเขียดทราย ขวัดมองปลาไม้ปลาหญ้าได้เนาะแต่ว่าสาวองสาว ส่วนอุปกรณ์ของสาว แพง จะเป็นอุปกรณ์หาเขียดโม่เปิดไปตามมันใบไม้ตามตะพังสั้นๆ ใบไม้ลายๆ
ไปใช้จอย ไล่ลีได้
อุ้ยเนี่ยมันมาได้
โอ้โห
ได้เลยเนาะ
โอ้ยนี่นะ
นั่ง
ม่วนอยู่เฮ้ย
มันอยู่
ไอ้นั่น
ถ้าเจ้าว่าหาเขียดบ่เป็นว่าซะ
นี่มิ้นมิ้นไก่นี่เจ้ามิ้น
ฮะ
อืม
หาซากไก่
นั่น ถ้าพ่อขอมิ้นยังมิ้นยัง ไก่ โอ้ไก่ตี อืม เออคอยละย่างสองลบยังบ่เห็น มิ้นยังมิ้นยังคอยละย่างไปเรื่อยๆคอยเหม็น บัดแม่กิ้งบัดเห็นเลย ได้ว่าคนตาดีคนหาอยู่หากิน ตาหาอยู่หากินเนี่ยบ่คือตาสะ แพง เหม็นคอยละปบผู้คอยละไปนั่งบนมันบ่เหม็นบ่ ไปยืนถ่าชุมเจ้าอยู่
เขียด
เองปืดแล้วเฮ้ยนะฮะนะ
นี่
เขียดก่อน
เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่ง ห่าน
ให้ไอ้ท้องโต
พอกินแล้วได้พี่น้องเลย
เดี๋ยวเจ๊งเจ๊ไปคุกโคพู
พอกินแล้วเว้ยไผบัวปิดขามัน
ไป เกียดเกียดน้อย
ถ้าแม่นติดเบิ่งก็สิประมาณ ครึ่งครึ่งโลจักเนาะไผ
เอาไงให้โอ้ย
ใช่แล้ว
โอ้เสียดายเสียดาย
ไปซีเมนต์เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เขียดชาท้องโต ที่สามตัวที่สาม
พออ่อมพอกินแล้วพี่น้องก็สิได้พากันเดินทางเมื่อบัดนี้
ตอนนี้เอาก่อน
อีกอย่างหนึ่งหาหน่อไม้ไว้คือสิบ่มีผู้เฮ็ดแล้วแหละว่าซะ ซุมเฮาสิได้พากันกลับเมื่อเฮ็ดกินตอนเที่ยง
ปลาให้กินน้ำน้ำให้
แกงหน่อไม้ซุ่ม
จอยหาเลี้ยงที่นี่ลาย
ปลา
แกงหน่อไม้ซุ่มจ้ะพี่น้อง
เลิกเลิก
เลิกบ่เฮ้ยนะ ยังตัวเหยียบมันคือรวมเนี่ยนั่นวะ
เนาะ
โอ้
น้องวัวโตป้าป้า มาเห็น
ข้าวหาดอกไม้ เออ
มันบ่มีห้อยค่ะมันมีห้อยเลย
เรื่องนี้
นี่เลย เอาละแม่
อืม
แม่งาม
เนอะ เรื่องนี้
น้ำใสนี่ใส่กุ้งได้เด้ ใส่ตุ้มกุ้ง
นะ งาม
ว้ายเปียกเปียก แล้วเติบ
เออมีแต่ชีวิตชาวจ่อยเฮา ชีวิตเต้นถูก
เออนะหากิน
ลิ้นเต็มโฉงเพิ่น
มันเป็นอะไร
เมื่อบาดนี่
เมื่อเช้าจอย เมื่อให้ป้าเมาบอกที่เมื่อเฮา
ครับฮะ
ยัง
เป็นมาเด้อ ตามไปเลย
เมื่อเช้าเมื่อป้าเมา
อ่าต้นไผ่เฮ็ดเสือ โอ้ย แล้วเป็นต้นไม้นั่น
จ้า อืม
อ่าเป็นเสือ
น้ำลายว่ะ
นี่นะเราต้องศึกษา
บ่บ่บ่
ขึ้นแต่ห้วยกันแนมเห็นหมู่บ้านพี่น้อง
เนาะที่พวกเรา
ก็อยู่บ้านก็
พอแล้วพอแล้ว
อยู่บ้านก็อุดมสมบูรณ์อยู่มีแม่น้ำอ้อม
มีบ่ช้าจอย
อืม
นั่นฮักเกิดใช่ผู้แล้วนี่อู้ มาโหลดนั่งใส่ปวด วัดเอา
เด้สุเพิ่นผู้ซื้อเสียมกับคว้าคว้าเขียดทรายแต่ว่าคอยกันหาเขียดโม่
มีอยู่บ่เขียนหมดก็ได้
ไม่ค่อยบัวงาม
เออเขียดโม่ก็มีพอได้ป่น
จอยก็ปลูก ไก่โบชาที่ของตัวน่ะ
เลือกนั่งเลย
เร็ว นี่จะหมดตรงนี้แหละ
ชวน
จับก็ได้น้อยหนึ่งจับก็ได้
จะมาแต่ใส่
มาแต่ไปปล่อยแบะ
เออ
จะเพลเลย เป็นห่างได้หนิเนาะ
เออสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ
มาตาย
มาเสีย
ได้บ่
ได้เยอะ
ไปหาเขียนหน่อยนะ
เออไปน้อย
เขียดทรายเขียดทราย
ได้
โอ้น้องบอสกับน้องบูมมาแล้วพอ โอ้น้องบูมมาตามนัดรักษาเวลาดีจัง แม่บอกว่าสิบเอ็ดโมง ให้เอาอันหน่อไม้มา กันป้าเมาเด้อสเกียงซุ่ม เพิ่นก็รักษาเวลาอีกได้เพิ่นก็มา มาตามแม่บอก ตะลิงติงติง
โอ้นับผิดข่าวได้
โอ้ป้าดำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยมีหมักสมโออยู่วะ ป้าดำมาทาสีให้น้องสาว
แม่แล้ว
แต่พอมือสาวใกล้หนาเฮือดลิบลิบบ่ปากอีก
ของว่าวอยู่เด้คือที่หาว่าปลาว่าปลาแกงก็ไม่ชุ่มเพิ่นปลาเมา
นี่ เธอสะพ่อฮะว่าไปหอดหัวเฮ้ย สะพ่อเธอจังให้เอาไปแกงซุ่มเย็นประมาณเธอมีแผนทาสี
อืม
เฮ้ย
อ้าวก็อยากชุ่มแล้วก็กระหมูเนาะ
ใช่ไหมเฮ้ย
ตะกี้ว่าที่ซุ่มอยู่เฮือน
ยัง
สาว แพงพี่น้อง
ใช่ไหมเนี่ย
ป้าดำบอกว่าให้เอามาซุ่มเฮือนป้าเมาก็เลยเอามาพี่ ประเทศเพิ่นสิมาเฮ็ดงานเพิ่นเลยให้เอาหน่อไม้มา
โอ้เพิ่นได้กล้วยชุบเขียวอีกเดี๋ยวขากระตายปลาดำ
กินนะแม่
กินได้ได้ปลาดำเขากินได้ได้หน่วยหนึ่ง
กินโลด
เฮ้ยเฮ้ยนะที่รอดครับผมบ้านให้นะ
เฮ้ยจอย กินกล้วยชุบ
กินแล้วน้ำกินแล้วน้ำ
เขียว
โอ้แน่ก็ยัง
เฮ้ยจอยกินน้ำเฮ้ยจอย น้องบ้าน เฮ็ดหยังอะนะ
น้องบัดเป็นหยังลูก
อุ้ย
คือ
คือมานอนขักนอนแน่แท้น่ะ
แม่เอ้ย
จอย
แม่เอ้ยขึ้นนอนคักเถอะลูก
บ้านผมมาไทยคือรอดใช่ปะ
ป้าบ่ฮ้อนว่ายังใส่เสื้อแขนยาวกรุ๊บอยู่ลูกชายข่อย
ผมมาไทยคือรอดใช่ปะนะ
เทิบ เทิบเอ้ย สิงหาเทิบ
สบายลุง
สิงหาเทิบ สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
คุณน้ำบัตรผมดูหาเขาเขาซื้อมาวานผม
ป้าปลาดำมันคือลงพื้นมาละเออแค่ห้องบ่น่ะนะ
จะเช้าชะมือจะกันแล้วนะประดำเลย
ป้าเมาเป็นคนแกงหน่อไม้ให้กินพี่น้อง ส่วนทีมงานเฮานอนถากิน เช้าจ่อยตำข้าวเบือแล้วแล้วก็มานอนถากิน
สวัสดีพี่น้อง
อืม
ร้อนอากาศหนาว
นอนเมื่อยนอนเศร้าเมื่อยแล้วเนาะเฮ้ย ทั้งหาหน่อไม้หาเขียดเนาะ
อืม
สาว แพงกับเมื่อยสับงาบมาแล้วก็ลอยเลย หิวน้ำกับเบือนตะผังหวย คนบ่คือหมู่เนาะไปเบือนตะผังหวยเท่านี้ก็สิซอก
ว่างๆวิธีสิพาเพิ่นไปหาอีกจัง
วัตตะบาบืนหลายโค้งบืนสามสี่โค้งนั่น
ก่อนสิพาเพิ่นเลาะมาเทิงบ่หวาน หายน้ำลงมา
โอ้ทางแม่กิ่งกะ พักผ่อนเมื่อนี้
สบายดีพี่น้อง
แม่กิ่งบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปหาขี้ซี่มื้อนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นว่าสิไปอีกนะ เอ้ย
มื้ออื่น
เราก็บ่เมื่อยแล้วย่างโค้งหอบที่หอบแดนเราก็ยังย่าง ไปปืนแต่ฝั่งห้วยสามสี่โค้งนี่ ซิว
อืมเราไม่ได้เมื่อย
ไปอยู่
ๆอ่า
มื้ออื่น
ของเราสิ้นอย่าง
สิไปหาอันฮุบเอาขี้ขาย
แม่กิ่งเล่า สิ้นในการย่างกันนะนะ
เห็นขี่มันบ่ฮุบเอา ว่างั้น
ตะกี้เฮาก็สิเป็นหยังได้ย่างมันเป็นน้ำพยมพยาธินี่
พญาคือกัน
คันมีพยาธิพยาธิติดโตแล้วมันเป็นแนวนี้โลด
อดเอาเจ็บกะ บ่หาบ่ได้กิน
อืม แม่นความแม่กิ่งอยู่ พยาธิติดโตก็อดเอาแล้วล่ะวะเราก็เป็นพยาธิคือกัน
เจ็บเข็นเจ็บเอ็น
ตายแห้ง
พยาธิเส้นเอ็นมันบ่คือ ระบบภายในดอก
อืม
เครื่องเครื่องในนี่มันสำคัญ
คนห้าม
เจ็บไตนี่ไตบ่แข็งแรงมันบัดสิอีหยังได้มันก็เมื่อยเฮ็ดหยังก็ได้ ผู้เด็กๆเด็กเล็กเล่นกันอยู่ห่ม น้องบูมไปเผาเอาน้องผู้ ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี